สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับที่เข้ามารับชมหนุ่มเสกคนใต้นี้ครับ ก็คลิปนี้หนุ่มเสกพาเพื่อนๆมารู้จักสมุนไพรริมเลครับ ก็คือสมุนไพร คนทีสอทะเลครับ นี่นะครับลักษณะใบของคนทีสอทะเลครับ สรรพคุณตั้งยานะครับ ที่หนุ่มเสกจะบอกเพื่อนๆนะครับ ก็มีทุกส่วนแล้วครับมีทั้งต้นรากและก็ใบแล้วครับ รากนะครับรากของคนทีสอทะเลนะครับ ก็ช่วยในการรักษาโรคตับ เป็นยาขับเสมหะครับ แล้วก็เป็นยาแก้ประจำเดือนของสตรี ของหมู่หญิงนี่เลยครับ ถ้าทางต้นนะครับช่วยในการแก้พยาธิ แก้ฟกช้ำ เป็นยาขับเสมหะเหมือนกันครับแก้ลม ส่วนใบนะครับใบของคนทีสอทะเลนะครับก็เป็นยาบำรุงธาตุขับเสมหะ ถ้าเพื่อนๆพาไปต้มนะครับพาไปต้มน้ำอาบ ก็แก้โรคผิวหนังเลยครับ หรือว่าจะพาไปมักผมนะครับ จะซักผมก็ได้ครับ แต่ก็ยังแก้กาเกินกับแก้กาเกิน แก้เช่นนตุครับ นี่นะครับสรรพคุณ ของสมุนไพรคนทีสอทะเลนะครับ ยังไงแล่ลำต้นก่อนนะครับ ต้นนะครับจะเลื่อย บนนี้แบบนี้แล้วครับ จะเป็นสีน้ำตาลนะครับเพราะว่าแตก แตกสะเก็ดนะครับจะแตกกิ่งมาแบบนี้แล้วครับนี่แหละขึ้นเต็มเลยครับ สมุนไพร ที่เพื่อนๆไม่รู้นะครับที่เพื่อนๆยังไม่รู้ ไปเดินริมเล่ครับว่าต้นอะไรขึ้นเต็มครับ ก็ต้นนี้แหละครับต้นคนทีสอทะเลนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มันกระพุ่นนะครับ สมุนไพรนี้ครับก็ช่วยได้นะครับ ไม่ใช่เท่าแต่ว่า ปลาบุงทะเลนะครับ ตอนคนทีสอทะเลก็ช่วยในการ แก้พิษแมงกะพรุนได้ครับ นี่นะครับให้เพื่อนๆได้รู้ถึง สรรพคุณของสมุนไพรที่อยู่ริมทะเลนะครับ นี่แหละครับรักษา หน้าตนนะครับลักษณะตน ก็เลยบนนี้แบบนี้แหละครับ ก็คลิปนี้นะครับหนุ่มเสกเอาสรรพคุณของสมุนไพรคนทีสอทะเลมาแลกกับเพื่อนๆนะครับ หากเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมหนุ่มเสกคนใต้นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าหนุ่มเสกจะป้าสมุนไพรเรียกมาเล่นกับเพื่อนๆลาวนะครับมาบอกละเก้าสิบ ก็ขอติดตามกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ